สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Happy Life by Rainbow อีกแล้วค่ะมื้อนี้อันลุงไปเก็บ Blackberry มาให้ผู้ใหญ่เฮ็ด jam แล้วกำลังเฮ็ด jam ให้ลุงพี่น้อง
Da
กระบวนการของเราแบบว่าเราบอกว่าอันนี้คือเป็นกระบวนการของสมัยโบราณพะนะละว่าพี่น้องนาลุงมันใหม่ <laughs> มันเกียมลุงไปอันปีนเขามา hiking ใช่ไหม ลุงไปปีนเขามา แล้วไปที่นี้มันห่อนหนาลุงมันเลย ใหม่
Da hast du schon mal parlesen.
20 minutes ใช่ไหม
Mhm.
อย่าบอกว่ารอจะ20นาทีกันเด้อพะนะว่า อัน ลุงไปปีนเขามาพี่น้องบัดนี้มันห่อนลุงใหม่ผิวลุงเกียมเบิดเลยห่อนลุงใส่เสื้อแขนสั้นมา ปีนเขาความสูงมากเดี๋ยวคลิปหน้าสิมีคลิป hiking นะคะคลิปหน้าสิมีอันคลิปปีนเขาเบื้องหน้าลุงเทิงสิวเทิงมั่นตากแดดเบิดมือเบิดเว้นช่วงนี้เป็นช่วง summer อยู่สวิตเซอร์แลนด์มันก็แบบอากาศดีลุงกันตากแดดตากหน้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดวิธีเฮ็ด jam ของคุณย่าที่เป็นแบบสมัยโบราณที่แบบคนสมัยโบราณเขาสืบทอดกันมาเนาะ คุณย่าเราสิเป็นคนกินอีหยังก็ต้องกินของโบราณกินอีหยังก็ต้องกินของที่เฮ็ดเองเราสิบ่ค่อยซื้อบ่ว่า jam บ่ว่าอีหยังที่มันเฮ็ดเองได้เราสิบ่ค่อยซื้อเราสิเฮ็ดเอง ก็เลยเอามาให้เบิ่งจ้ะว่าลุงก็เลยสิเอามาโชว์ให้เบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งจ้ะคุณย่าแอนิต้าจะโชว์วิธีทำแยมนะคะ คุณย่าแล้วอันนั่นจ้ะแกเอานึ่ง ก่อนนะคะ
Some juice.
แกเอานึ่งก่อนอันนี้ให้น้ำของไอ้นั่นอะ ให้น้ำของอันราสเบอร์รี่มันไหลลงไปข้างล่าง
There's water.
แล้วหนึ่งไว้พี่น้อง เป็นวิธีของโบราณนะคะแล้วหนึ่งไว้น้ำมันก็ฟดฟดฟดแบบนี้ <laughs> น้ำมันสิไหลลงมาว่ะที่นี่
Mm.
บัดนี้เราสิปล่อยน้ำมันทิ้ง แกสกัดเอาน้ำมันมาแล้วแม่นบ่พี่น้องสกัดเอาน้ำมันมาแล้วแล้วเราก็สิเอาไปเฮ็ด jam แล้วสิใส่น้ำตาลข้างใน put sugar ใช่ไหม
Ich kann nicht verstehen.
อ๋
So actually the water comes up here, takes the juice, and so you only got the juice in here because then there's not like pieces.
อ
It depends if you want to make juice with some jam with some pieces in it,
อือหือ
or if you want just to have the jam, there is a difference. Huh?
ตามภาษาผู้เฒ่านะคะมักเฮ็ดมักนั่นมักนี่เดี๋ยวก็ล้าง เรือนเลานี่สะอาดแปนแฮ งเลาล้างเลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
Also innen da? Oder öffnen oder was?
Ja, kannst du das gerade her tun, dann
Aha, okay.
Siehst du, es ist jetzt fast.
แกแยกน้ำแยกเนื้อแล้วทีหลังแกค่อยสิเอาอันน้ำไปผสมกับเนื้อ คือคันเอาลงเบิดเป็นหน่วยอะมันสิบ่แซ่บเขาเจ้าว่า
Momenti. 5 minutes, huh?
5 minutes โอเคค่ะ อันนี้แกตักออกแล้วนะคะ แกก็สิตักเอาแต่เนื้อมันโอเค ส่วนน้ำมันเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นน้ำ ถ้ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นน้ำดื่มนะคะ เป็นน้ำ Blackberry เอาไว้ดื่ม ใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วก็ดื่ม แกเอามาเทกรองออกค่ะทุกคน เอามาให้ดมกินแบบว่าหอมมากเลยค่ะ Smell very good Venetian ใส่น้ำตาลไปครึ่งกิโล แล้วใส่น้ำตาลไป5 ขีด เคี่ยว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 ให้น้ำตาลมันละลาย แล้วก็ค่อยเอาเนื้อแยมมาลงสิแม่จ๊ะ แกก็จะเคี่ยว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 จนมันนั่นเป็นแบบว่า เป็นเหมือนคาราเมลอ่ะ มันจะหยดติ๋งติ๋งมันจีแน่นๆนะจ๊ะ อันนี้คือพอแล้ว แกเคี่ยวอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ประมาณ1 ชั่วโมงแกเคี่ยวอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ แล้วแกจะเอาลงใส่ขวดแหละ ได้ที่แหละ
Okay. Want to try?
เดี๋ยวลุงซิม
Mettere anche il sdun anche qua.
หวาน มาก
And then
La Silberlöffel.
you need to have a spoon in there so the glass doesn't break. A silver spoon.
อ๋อ มันร้อนๆแล้วแกก็เอาเทลงไปในขวดโหลนะคะ แกเลยเอาซ่อนเข้าไปไว้ข้างใน แก้วแล้วสิบ่ได้แตก
Four glass, huh?
Four glass.
Ja, tengo il test tu metti a jora al resto mo
Huh? Mhm.
พี่ลุงอัน เก็บมาได้ 4 ขวดโหลค่ะทุกคน
Hoppala.
Dann kannst du das so mit dem
ได้น้อยเหมือนกันนะ
Nur quando vai giusto per entrare.
คุณแม่ซอยกัน
Want to see?
Aber warte jetzt noch, jetzt geht das
อันนี้คือเสร็จแล้วค่ะ แต่มันร้อนมากนะคะ มันร้อน ยังร้อนอยู่ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำแยมแบบโบราณของคุณย่านะคะ เดี๋ยวลุงจะเอาซื้อขนมปังมากินเดี๋ยวลุงจะกินกับขนมปัง จะมีกระปุกอันขวดแยมเยอะมาก
Das ist ja der wieder questo.
Nein, hai quel
Hai?
Es war quel.
Hai.
ว้าว
Ganz rechts. Nein, das ist nicht gut. Mach nochmal auf, so mit dem Pushen. Sonst kommt der Grau.
Was? Grau.
Schau,
Schimmel.
Schimmel.
Right. You really need to close it, if no, it
Yes, okay.
Also mit deinem
Super.
Okay.
Und so abdecken.
โอเค
Ist schon
เก็บไว้ให้มันเย็นค่ะทุกคน เก็บไว้ให้มัน
Okay?
โอเค อันนี้เสร็จมาแล้วค่ะทุกคน
Es ist
แต่มันยังอุ่นๆอยู่เลยนะ
ein bisschen säuerlich, das ist eben gut, gell?
หวาน
It's with less sugar, so it's a little bit more sour.
มันสิบ่หวานแห้ง มันจะไม่หวานมาก มันจะเป็นน้ำผลไม้เหมือนกับน้ำผลไม้มันเยอะ
Ja, la pasta fatta ist
แซ่บแซ่บ
Super, buonissimo. Aber da von die zwei Nachttisch in der Lavur, ja?
gell?
มันจะไม่แบบว่ามันจะไม่หวานปลาแรมนะทุกคน มันสิแซ่บแบบประมาณมันสิออกสมๆ
Want some more?
Important ist, dass du
<laughs> Ok, also ja,
sagst, mit der Kerne ist nicht so gut.
มันสิออก
Ah, genau, eben.
สมนิดหน่อยหวานนิดหน่อยแหละแบบ
Nur wenn Pronomen, aber
แล้วว่าอันนี้เราใส่น้ำตาลบ่หลาย
Precis,
Also
E qui c'è natürlich
แซ่บแซ่บ